หกโมงครึ่ง <coughs> ตรงหรือเปล่านาฬิกาถูกหรือเปล่า ถูกอยู่ไหม ถือว่าเป็นวัน อุโบสถ ช่วงกลางของการกฐิน ฟังปาฏิโมกข์สำเนียงไทยเดิมดีเหมือนกัน ไทยเดิมโบราณ ผสมผสาน ฟังสำเนียงนึกถึงหลวงปู่หลาดแต่ก่อนท่านท่านยิ่งหนักกว่านี้นะ เดิมจริงๆ ถ้าเรา ฟังภาษาทางไทยใหญ่เชียงตุงแต่คล้ายๆกันนะ ก็เพราะเพราะไปคนละแบบ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูกาล กฐิน ที่พระ ของวัดเรา จัดกันหมดแล้วมั้ง จัดแล้วประโลกจัดสวดหรือเปล่า ประโลกกฐิน สวดกฐิน ของเราก็ยังใช้แบบของเราเนี่ยใช้ภาษาไทย แต่แบบครูบาอาจารย์อีกสายหนึ่งท่านก็ใช้เป็นภาษาบาลี ใช้สี่รูปเลย เอาประโลกสี่รูป แต่เราใช้เอาภาษา ไทยๆ แต่ เสียงดีๆภาษาดีๆหน่อยก็ฟังเพราะเนี่ยฟัง การใช้ภาษา วรรคตอนมันก็ มีส่วนต่อ การเสริมศรัทธาได้เหมือนกัน แต่ติดโน่นติดนี่คุกคักแล้วเสียสมาธิเหมือนกัน เหมือนกับจะไม่ได้บุญเลยถ้าภาษาโลก กิจการอันนี้มันก็ต้อง คล่องแคล่วพอสมควร จังหวะจะโคนการลงวรรคลงตอน การเน้นเสียง เนี่ย มันมีส่วน เนี่ย ภาษาไทยมันก็ ก็เรียกว่ามันดิ้นได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นบางอย่างก็ต้องใช้เป็นภาษาบาลีมันเป็นภาษาตายตัวเนี่ย สำนวนภาษาไทยนี่แต่ละคนนี่ไปไม่เหมือนกันเลยนะ เขาต้องมีวางหลักให้มันเป็น สากล สากลเฉพาะนะสากลทั่วไปก็เอายากเหมือนกันเพราะเป็นภาษาดิ้นดิ้นได้เนี่ย แต่ละแห่งแต่ละที่ ขนาดในเครือข่ายเดียวกัน ก็ยังไม่ลงกันเนี่ย จะต้องมีพิเศษเข้ามาเสริมหรือตัดออกบ้าง <laughs> มันก็เลยไม่ค่อย เป็นมาตรฐานอะไรเนี่ย แต่ถึงอย่างไรก็ให้มันสละสลวยให้มัน พอฟังกันได้ บางทีมันก็ยังลักลั่นกันอยู่บ้าง แต่ถ้ามันราบรื่นดีมันก็ฟังได้ดีแล้วเนี่ย ถ้าเทียบแต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้มันก็มี ก็พอมันดิ้นได้มันก็เลย แผงกัน ผิดมา ผิดจากสำนวนเดิม มันก็ไม่ผิดหรอกมันถูกสำนวนปัจจุบันเนี่ย ถ้ามันไม่ผิดจากภาษาเดิมก็ไม่เป็นไร ภาษาบาลีนี่ หลายอย่างไม่แต่สวดมนต์ทำวัดอะไรมันก็ เปลี่ยนเปลี่ยนไป จะเอาตายตัวทีเดียวก็ยากแล้ว แต่ภาษาหลักก็คือภาษาบาลีก็เป็นภาษา ตายตัวแล้ว อันนั้นต้องเป็นหลักเนี่ย ส่วนที่แปลออกมาจะ อยากเยียงกันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ขาดความหมายอรรถรสก็ใช้ได้ เสียงก็ให้มันสม่ำเสมอ ก็มันหนึ่งที่ผมให้ใช้ก็ยังลักลั่นกันอยู่นะ ถ้าภาษาไทยแล้วก็ใช้เป็นภาษาไทยหน่อยนะ อย่าง ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสงส์หรืออานิสังสะเนี่ยนะ บางทีมันก็ คือบางครั้งเนี่ย ถ้าฟังกันเข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่บางครั้ง ถ้าโดยภาพรวมมีญาติโยมฟังอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยแล้วก็เน้นให้เข้าใจภาษาไทยเหมือนกันเนี่ย หลายคนเนี่ยอาจจะเป็นอานิสังสะคืออะไรอย่างนี้ ถ้าคนคุ้นเคยกับภาษาบาลีก็เข้าใจเนี่ย ถ้าคนไม่คุ้นเคยภาษาแปลว่าอะไรเนี่ยก็จะมีถามกันนะ อันนี้ก็ไทยไหนก็ไทยแล้วว่าอานิสงส์ไปเลยก็ได้ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้นี่ เป็นกฐินสามัคคี มีคนโน้นคนนี้เป็นประธานก็เสริมเข้าไปเนี่ย มีศรัทธาอุตสาหะน้อมนำมา พร้อมด้วยญาติมิตรก็ได้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาการท่วนไตรมาสในอาวาสนี้เนี่ย ให้มันเป็นภาษาสละสลวย ก็แลผ้ากฐินทานนี้ จะเป็นของบริสุทธิ์หรือบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศเนี่ยที่ใช้กันเดิมๆมา แล้วแลตกลงณท่ามกลาง ที่ประชุมสงฆ์เนี่ย จะได้เฉพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ก่อนนั้นหาไม่ได้เนี่ย มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าเนี่ย ให้พระสงฆ์ทั้งปวงพร้อมกัน อนุญาตให้แก่ภิกษุ รูปหนึ่ง ซึ่งกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต ได้ และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่าเนี่ย ภิกษุรูปใดเนี่ย กอบด้วยหรือใช้ภาษาไทยประกอบด้วยก็ได้ประกอบด้วย ศีลสุตาธิคุณตอนนี้ฟังกันได้เนี่ย ศีลก็ได้อยู่แต่มัน มันอาจจะไม่สละสลวยเท่าไหร่เนี่ยถ้าเป็นศีลสุตาธิคุณ เนี่ยมันจะสัมผัสได้ดีกว่าศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญา ฉลาดสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้นเนี่ย ภิกษุรูปนั้น จึงสมควร ที่จะกระทำซึ่งกถาธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้เนี่ย บัดนี้ ให้มันมีวรรคทั้งในบัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดเนี่ย จงพร้อมกันยินยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด นี่โดยคร่าวๆหลักๆก็จะเป็นลักษณะ แต่การลงวรรคลงตอนนั่นก็ให้มัน ฟังราบรื่นหน่อยนะเพราะว่าคนจำนวนมาก ต้องทำสมาธิหน่อย รูปที่สองก็ สั้นๆง่ายๆเนี่ย พระกฐินทานกับทั้งพระอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แด่ ท่านทั้งนั้นนี้ ก็ว่าไปตามวรรคตอนนั่นแหละให้มัน ลงกันได้ฟัง ลื่นๆหน่อยลื่นหูหน่อยเนี่ย เนี่ย เป็น พิธีกรรม ในเรื่องของที่เกี่ยวกับญาติโยม ถ้าเป็นของพระก็เป็นเรื่องการสวดให้ พระกฐิน สวดก็สำคัญนะ บางทีเสียงไม่เข้ากันเนี่ย ไม่ราบรื่นก็มีต้องคัดคนเสียงที่มันเข้ากันได้เนี่ย ถ้าเสียงเข้ากันไม่ได้ฟังก็ไม่รื่นหูเท่าไหร่เนี่ย เหมือนเราไปสวดมนต์บ้านเนี่ยเนี่ย ขี่เสียงขี่อะไรให้มัน ลงกันพอดีกันเนี่ย ฟังแล้วก็รื่นรื่นหูหน่อยเนี่ย เนี่ย ถ้ามันไม่เข้ากันมันก็หลงได้เนี่ยแต่ลื่น หูกันลงวรรคลงตอนเข้ากันได้มันก็ ฟังได้ราบรื่นดี นี่ไงเป็นกรรมเป็นสังฆกรรม เกี่ยวข้องกับกฐินนิดๆหน่อยๆแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเรื่อง อนุโมทนากฐิน ก็ต้องต้องไว้นะพระ ใหม่พระนั้นที่อยู่ร่วม อัตถตังพันเตสังคัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินัตถาโรอนุโมทามะเนี่ย บางทีก็ไม่ลงกันสักทีนะเพราะไม่ได้นัดแนะกัน ขึ้นขึ้นลงลงลงวรรคลงตอนไม่ไม่เท่ากันเนี่ย อัตถตังพันเตสังคัสสะลงเนี่ยสะเสียงอะเนี่ย กฐินังธัมมิโก กฐินัตถาโรอนุโมทามะเนี่ยให้มันลงมาก็ฟังก็ดีกว่าเนี่ย พร้อมกัน เรื่องกฐินเล็กๆน้อยๆเนี่ย นอกนั้นก็จะเป็น เรื่องของ เรียกว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะพึงสำนึกสำเนียกอีกเสมอเนี่ย หน้าที่ของ การปฏิบัติของเราก็ยังไม่มีออกไม่มีเข้านะ การปฏิบัติ ต่อสู้กับ อารมณ์กับกิเลสนี่ยังเป็นหน้าที่ที่อยู่ในสงคราม ไม่ว่าในพรรษานอกพรรษาละเรื่องนี้นี่ นี่แต่ถ้าเป็นการปฏิบัติแล้วนะไม่มีนอกพรรษาในพรรษาเนี่ย เพราะเป็นการปฏิบัติเพื่อละ ละกิเลสละตัณหาต่างๆเนี่ยที่มีภายในจิตใจเนี่ย เพื่อไม่ได้ทิ้งมันก็ เปิดทางให้มันทันทีเลย ไม่ใช่การปฏิบัติละกิเลสมีเฉพาะในพรรษาเนี่ยมันก็ไม่ผิดกับญาติโยมเลยอดเหล้าเข้าพรรษาออกพรรษาใส่มันหนักกว่าเก่านี่มันเคย มันก็ ไม่เห็นได้อะไรเลยไม่ได้ประโยชน์เลยนะ สิ่งที่สะสมเอาไว้เนี่ย เขาเรียกว่า หมดการหมดอันนั้นแล้วก็เอามาต่อยอดโดยตนเองให้มันได้เนี่ย การทำกิจกรรมส่วนรวม เป็นกำลังซึ่งกันและกันเป็นพลังแห่งความสามัคคีกายสามัคคี จิตตสามัคคี วจีสามัคคีเนี่ยนั่นเป็นส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นการสร้างกำลังใจซึ่งกันและกันให้เกิดขึ้น ส่วนหน้าที่ที่เป็นส่วนตัว อันนั้นมันมีตลอดไปเนี่ย อันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องปรารภ ปรารภด้วยตนเองกระทำขึ้นด้วยตนเองเนี่ย ถ้าไม่สืบต่อมันขาดตอนมันก็ มันไม่มีรสไม่มีชาติเนี่ย มันจะทำให้เบื่อง่ายๆเนี่ย แต่ถ้าทำสืบต่อไม่ขาดสายมันไม่มีการไม่มีเวลาอย่างธรรมะเป็นอากาลิโกจริงๆไม่ไม่มีการไม่ไม่ใช่ว่าเข้าพรรษาค่อยปฏิบัติไม่ใช่เนี่ยหรือวันพระค่อยปฏิบัติไม่ใช่อย่างนั้น วันอุโบสถค่อยปฏิบัติเนี่ยแต่การปฏิบัติเป็นเรื่องของการ เจริญสติอยู่ตลอดเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์มันมีอยู่ตลอดตาหูจมูกลิ้นกายใจมันสัมผัสอยู่ตลอดเนี่ย เมื่อมันสัมผัสอยู่ตลอดอารมณ์ที่ทำให้เกิดความชอบใจไม่ชอบใจมันเกิดอยู่ตลอดทุกวี่ทุกวันเนี่ย ถ้าเราละเลยต่อการปฏิบัติก็ขาดสติขาดสติก็ขาดปัญญาขาดปัญญาก็ อารมณ์ต่างๆที่เป็นกิเลสหรือเป็นอาสวะทั้งหลายมันก็เข้ามาได้สะดวกสบายง่ายนะ เราก็ต้อง ตั้งสติตนเองไว้เตือนตนเอง อยู่เสมอนะ เตือนตนเองดีที่สุดคอยให้คนอื่นเตือนลำบากนะ ตนเตือนตน ตนได้ให้พ้นผิดนั่นแหละนะภาษิตที่ท่าน บอกเอาไว้นานแล้วนะ ถ้าอย่างนี้มันก็จะ ไม่เบื่อนะไม่เบื่อต่อการพิจารณาธรรม ธรรมเป็นสัจจะ เป็นความจริงเป็นสิ่งที่ แน่นอนมั่นคงอยู่เสมอนะ แล้วเราถือเอาหลัก เป็นที่ตั้งเป็นที่ยืนเนี่ย เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมารวมลงที่หลักธรรม หลักธรรม ตั้งความเป็นอนิจจังเอาไว้เราจะเห็นชัดเลยแหละเนี่ย ทุกสิ่ง แม้เป็นรูปธรรมนามธรรมเป็นอารมณ์หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะมาลงสู่จุดนี้ จุดของความแปรเปลี่ยน เราอยู่ด้วยความเปลี่ยนแปลงด้วยความ เป็นอนิจจังจริงๆนี่ ตอนแรกเราอาจไม่เห็นนะ แต่ถ้าเราตั้งหลักความเป็นอนิจจังไว้ต่อไปมันจะค่อยเห็นเห็นชัดขึ้นมาโอ้ทุกสิ่ง แม้เป็นรูปธรรมนามธรรมนะ ซึ่งเราสวดเราสาธยายนะแต่มันไม่เห็นชัดแต่ถ้าเราตักตั้งความเป็นอนิจจังเอาไว้มันจะค่อยๆเห็นชัดขึ้นมาเนี่ย มันไม่เห็นไกลหรอกเห็นใกล้ๆตัวไปหาไกล เห็นจากเราเนี่ย ที่มันปรากฏขึ้นกับเราทั้งส่วนเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมมันปรากฏให้เห็นชัดเลยนะ ความเสื่อมความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันก็เปลี่ยนให้เห็นทุกวันนะ เพียงแต่ว่ามัน มีอะไรที่มันบังไว้นิดๆหน่อยๆที่มันทำให้เราไม่เห็นนี่แต่เราถ้าเราตั้งเอาธรรมะ ตัวนี้เอาไว้เนี่ยมันจะทำให้เราได้ โน้มน้อมเข้ามาสู่ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาเนี่ย มันจะได้เห็นชัดขึ้นเนี่ย อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมันก็เห็น มันไม่ได้โทษโน่นโทษนี่เลยถ้ามันไม่ได้พิจารณามันโทษโน่นโทษนี่เนี่ย เป็นโน่นเป็นนี่ก็โทษกรรมโทษเวรไปข้างนอกแล้วเนี่ย ไม่ได้โทษกรรมคือความเกิดแก่เจ็บตายมันมองไม่เห็นเลย โทษออกไปข้างนอกผีสางเทวดาไปโน่นนะมันไกลเลยมันไกลมากเลยเนี่ย นี่แต่ถ้ามองเข้ามาโทษกรรมเหมือนกันนะกรรมคือเพราะมันเกิดมานี่แหละเนี่ย เราจะได้น้อมเข้าไปสู่ธรรมะแล้วว่าเออเพราะความเกิดมันถึงมีแก่มีเจ็บมีตายเนี่ย มันก็จะรวมลงมาสู่ธรรมะเนี่ย ถ้าออกไปข้างนอกแล้วไกลเลยแหละไกลไปไกลจากธรรมะ ห่างต่อสัจธรรม จะทำให้หลงแล้วก็ทุกข์มากด้วยเนี่ย ถ้าหันเข้ามาสู่ความจริงอ๋อนี่ความจริงมันเป็นอย่างนี้แหละ เกิดมาแล้วมันต้อง เปลี่ยนแปลงต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ย มันบังคับมันไม่ได้ความแก่ก็บังคับไม่ได้ แก่แล้วก็เออนั่นแหละคือสัจจะความจริงที่เป็นอุปกรณ์สอนเราให้เราพิจารณานะ ไม่ใช่หลบหนีมันนะ หรือว่าไปต่อสู้กับมันหาทางแก้มันจนโดยไม่ถูกวิธีเนี่ย ไปแก้ไม่ทำให้มันแก่นี่ไปดึงโน่นดึงนี่แล้วลองดูสิเนี่ย มัน นี่ มันสู้ความจริงไม่ได้หรอกทำยังไงมันก็สู้ความจริงไม่ได้เนี่ย สู้ใจมันยอมรับไม่ได้แล้วถ้ารับความจริงแล้วก็โอ้นี่มันเป็นสิ่งธรรมดาเนี่ย เห็นไหมสวดง่ายๆเนี่ย เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้แล้วจะไปสู้ยังไง ไม่ล่วงพ้นไปได้ใครจะล่วงพ้นสิ่งนี้ไปได้เนี่ย แม้จะเอาอะไรมาฉาบมาทามันก็ กันไม่ได้กันไม่อยู่กันความแก่ไม่ได้เนี่ย ความเจ็บก็เป็นเรื่องธรรมดาจะไม่ให้มันเจ็บไม่ได้เนี่ย เมื่อเกิดมามันมีธาตุมีขันธ์มีรูปร่างนี่ จะไม่ให้มันชำรุดทรุดโทรมมันมีไหมอย่าว่าแต่ร่างกายที่ เรารู้สึกนึกคิดมีวิญญาณนี่เลยเนี่ยสิ่งที่ไม่มีวิญญาณเนี่ยวัตถุต่างๆเนี่ยมันก็ยังสิ้นยังเสื่อมไปเนี่ย นี่มันก็แปรเปลี่ยนไปเนี่ยนั่นคือหลักความจริงหลักสัจธรรมเนี่ย ถ้าเรามีธรรมะไม่ใช่ว่าจะปล่อยมันทิ้งหรอกนะก็เหมือนบ้านเรือนที่เราอาศัยนะรู้ว่ามันผุมันพังมันเปื่อยเนี่ย ผู้มีปัญญาก็ต้องรักษาซ่อมแซมไปเท่าที่ เราอาศัยอยู่ได้ มันเกื้อกูลต่อเราเราก็เกื้อกูลต่อมันตามหน้าที่ใช่ว่าตามหน้าที่เท่านั้น แต่เราไม่มีหน้าที่จะไปบังคับไม่ให้มันทรุดมันโทรม แต่หน้าที่ของเราคือซ่อมแซมพอให้มันอยู่ได้ นี่เข้าใจอย่างนี้มันก็ไม่ทุกข์ไง ถ้าจะให้มันดีอย่างเดิมมันทุกข์แล้ว นี่มันมันดีอย่างเดิมไม่ได้เนี่ย ยิ่งจะเกิดมาแล้วจะไม่ให้มันตายก็ยิ่งหนักเข้าอีกเป็นความคิดที่ผิดนะ ผิดต่อหลักความจริงนะ คิดยังไงมันก็แพ้ตลอดนะ เก่งขนาดไหนมันก็แพ้นะมีปัญญาขนาดไหนจะจะเอาชนะความจริงมันเอาชนะไม่ได้เนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าการชนะก็คือมายอมรับความจริงจึงจะชนะมันได้ นี่ นี่ก็เรียกว่าพิจารณาเนี่ย ใกล้ๆตัวลักษณะนี้มัน มันทำให้เราตื่นตัวอยู่เสมอไม่ประมาทในชีวิตเนี่ย ไม่เมาในชีวิต ไม่เมาในความไม่มีโรคเนี่ย นี่ ไม่เมาว่าเรายังหนุ่มยังน้อยเนี่ย นี่ พอยังไงมันก็คืบคลานไปสู่สัจธรรมคือความจริงของมันตรงนั้นแหละเนี่ย แต่ในนี้เราก็ต้องกระตุ้นตนเองคอยเตือนตนเองเนี่ย อย่าไปยืนหยัดยืนยัน ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เสมอไปเราอยู่ด้วยการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เดี๋ยวมันก็ชราไป จุดสุดท้ายก็ดับไปเท่านั้นเอง ร่างกายมันดับแต่จิตใจมันยังไม่ดับ มีกิเลสก็ปรุงแต่งไปเรื่อยแหละเนี่ย มันไม่จบเลยยังไม่จบนะ จิตใจมันยัง มีสังขารมีความปรุงแต่งไปในส่วนบุญส่วนบาปมันมีอยู่เนี่ย แต่นึกว่าปุญญาภิสังขารปุญญาภิสังขารเนี่ย ตัวนี้มันยังไม่ดับ มันไม่นิพพานเนี่ย ไม่หมดกิเลสมันก็ปรุงแต่งไปเรื่อยแล้วเนี่ย ในส่วนดีก็ปรารถนาสวรรค์เนี่ย ชั้นอินชั้นพรหมไปโน่นแหละมันก็ปรุงแต่งไปเนี่ย แต่ส่วนบาปก็ปรุงแต่งปรุงแต่งไปเรื่องนรกเนี่ย ขุมไหนลึกที่สุดมันก็ปรุงไป มันถึงทำชั่วได้เยอะไง คนทำชั่วได้เยอะคือมันปรุงไปตามสังขารความปรุงแต่งเนี่ย ในอปุญญาภิสังขารในส่วนที่มันเป็นบาปเป็นอกุศลเนี่ย มันก็เพิ่ม ทางไปสู่ความนรกนะ มันก็ แสวงหาขุมนรกที่มันร้อนที่สุดมันลึกที่สุดนั่นแหละว่างั้นเถอะ เพราะมันมืดมันไม่รู้มันไม่หลงมันหลงมันไม่เข้าใจสัจธรรมความจริงเลย ไม่อยากให้มันร้อนแต่เดินไปหาความร้อนเนี่ยไม่อยากจะให้มันทุกข์แต่เดินไปหาความทุกข์อย่างนี้เนี่ย นั่นแหละสู้แสงสว่างไม่ได้นะถ้าเราพิจารณาเห็นความจริงอย่างนี้แล้ว ก็ดูมันไปพิจารณามันไปนั่นนะมันก็จะบรรเทาเบาบางได้เนี่ย เมื่อมันยังมีภพมีชาติอยู่เนี่ย มันก็จะ ทำภพทำชาติให้มันลดลงน้อยลงมันถึงเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงเนี่ย แต่ยังปรารถนาความเกิดมันมันก็ไม่ไม่พ้นทุกข์เหมือนกันนะเนี่ย เพราะความเกิดมันนำมาซึ่งความแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตายไง แต่ว่าต้องให้มันหมด หมดความเกิดเหมือนสภาวะที่เกิดขึ้นกับจิตใจนะถ้ามันมีเกิดมันมีดับ ถ้ามันจบก็คือมันไม่เกิดไม่ดับใช่ไหม ก็คือมันไม่ถ้ามันไม่ปรุงแต่งเราจะเห็นสภาวะภายในจิตใจ ถ้าคราวใดที่มันไม่ปรุงไม่แต่งนี่รู้สึกมันไม่มีเรื่องไม่มีราวเลยนะลองสังเกตดูก็ได้นะ ที่มันมีเรื่องมีราวเพราะว่ามันปรุงแต่งนะ จิตมันปรุงนะจิตไม่ปรุงแต่งจิตนิ่งจิตเป็นสมาธิ มีอารมณ์เดียวหรือไม่มีอารมณ์เลยมันนิ่งเป็นสภาวะที่ว่างนี่นะ ว่างจากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นี่มันมันไม่มีบุญไม่มีบาปตรงนั้นนะ ไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ตรงนั้นนะ มันว่างนั่นแหละหมายถึงว่าความไม่เกิด มันไม่มีเหตุปัจจัยทำให้เกิดมันก็ไม่เกิด อันนี้มันสัมผัสได้ด้วยอารมณ์ของสมาธิเนี่ย ถ้ารู้จักพิจารณาก็เห็นตรงนี้แหละนะเห็นตรงนี้ก็มองเห็นทางเอา ทางแห่งทุกข์ทางแห่งสุข ทางแห่งความ พ้นทุกข์เนี่ย มันก็จะเห็น เห็นในชีวิตที่มันมีอยู่นี่แหละเห็นน้อยๆถ้าปฏิบัตินะ ถ้าไม่ปฏิบัติก็มองไม่เห็นละ มันก็จะวิ่งไปสู่ ความร้อน อย่างนี้จากความร้อนก็วิ่งไปหาความร้อนนะ มันถึงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ ถ้าเราไม่ใส่ใจปฏิบัติจริงๆนะ รู้ว่ามันร้อนก็ยังจะวิ่งไปหาความร้อนนะ แล้วธรรมชาติเป็นเพราะว่ามันคุ้นเคย คุ้นเคยกับสิ่งนั้นการที่จะดึงออกจาก ตรงนั้นมันไม่ใช่ง่ายเลย แต่ต้องปลุกตนเอง เตือนตนเองอยู่เสมอเรื่อยๆนะ แต่ก็ดูไปพิจารณาไปเนี่ย มันไม่เห็นชัดก็ทนไปสู้ไปเนี่ยแล้วมันก็เห็นของมันหรอกนะ เพราะอะไรมันไม่หยุดอยู่กับที่หรอกมันไหลไป แล้วก็ปรากฏให้เราเห็นชัดหรอกนะ เคยเดินได้มันก็เดินไม่ได้เคยนั่งได้นั่งไม่ได้เนี่ย เคยนอนได้มันนอนไม่เป็นสุขมันจะเห็นนะต่อไปอนาคตเนี่ย เพราะมันไหลไปสู่จุดนั้นอยู่แล้วเนี่ย จึงท่านจึงบอกว่าอยู่ด้วยความไม่ประมาทให้พิจารณา เผื่อเอาไว้กันเอาไว้เนี่ยมันเจอแน่นอนเนี่ย นี่แหละถ้าเราอยู่กับหลักคำสอนอย่างนี้มันจะได้มี ที่อยู่ที่พักพิงหรือมีที่พึ่ง ก็คือธรรมะ ที่พึ่งที่แท้จริงคือธรรมะนี่แหละทำให้เราเบาใจสบายใจ สายอะไรเกือบโมงละพอละสมควร
อันธมยังโอวาทกถาสาธุตรังกัตถามเส สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา